สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง พบพ้อยายลำแล้วจ้า มื้อนี้ยายลำเลิกงาน ยายลำก็สิมาเก็บผักสะเดาไปกินกับแจ่วปลาร้าเนาะจ้ะเนาะ เพิ่งเลิกงานพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ต้นสะเดาก็อยู่ใกล้ๆ หม่องเฮ็ดงานพี่น้องจ้า ช่วงนี้บ่มีเวลาเลยจ้าเด้อ กลับไปช้าก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้า สะเดากำลังโป่งพี่น้องเอ้ย แตกโปๆ เลย เห็นแต่เพื่อนๆ ในยูทูบเพิ่นเก็บนะจ๊ะ ยายลำก็บ่มีเวลานะจ๊ะ ชีวิตในต่างแดนพี่น้องเอ้ย เฮ็ดงาน ว่าแม่นเด็กนักเรียน เลิกงานแล้วก็ยายลำเข้างานสองรอบจ้ะพี่น้องจ๋า ชีวิตต่างแดนบ่ได้สบายเด้อจ้ะ เฮ็ดร้านอาหาร ทำงานสองกะ เลิกบ่าย 3 แล้วก็ไปอาบน้ำ แล้วก็ไปกินข้าว แล้วก็กลับมาอีก 5 โมง 15 พี่น้องจ๋า อุ้ย กำลังยอดงามพี่น้องจ๋า ยายลำก็ไปช้าก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้าเด้อ นี่หม่องเฮ็ดงานยายลำจ้ะ ยายลำเพิ่งเลิกงาน นี่บรรยากาศหม่องเฮ็ดงานพี่น้องจ๋า ร้านอาหารเด้อจ้ะ ร้านอาหารคนจีนนะจ๊ะเนาะ ร้านอาหารไชนีส ป๊าด กำลังงามพี่น้อง เก็บสะเดาไปกินกับปลาร้า เฮ็ดงานกับปันว่าแม่นเด็กนักเรียนจ้า บ่แตกต่างกับบ้านเฮาดอกจ้า อยู่เมืองนอกเมืองนาก็ได้ เฮ็ดแต่งาน มื้อๆ บ่ได้ไปไสจ้ะพี่น้อง อาทิตย์หนึ่งมีวันหยุดอยู่สองมื้อจ้ะพี่น้องจ๋า กำลังงามจ้ะ เด้อ กำลังงาม ระบายดีเป็นตาหน่ายเด้อจ้ะ ผักสะเดาเนี่ย มื้อนี้บรรยากาศดีดีจ้ะ นี่ บรรยากาศเข้าหน้าซัมเมอร์แล้ว เข้าหน้าร้อนแล้วอยู่อังกฤษจ้ะ เดี๋ยวไปกินแล้วก็สิรีบไปอาบน้ำแล้วก็สิกลับมาอีกค่ะพี่น้องจ๋า ช่วงนี้ลูกค้ากำลังหลายนะจ๊ะเนาะ เพราะว่าเพิ่นเพิ่งเปิด โอ้ย งามพี่น้องจ้า ว้า งาม งามจ้า ยาระบายด้วยจ้า ยาระบายดี ผู้ลางคนกินแพ้ก็แพ้เนาะจ้าเนาะ แต่ยายลำกิน ยายลำว่ามันแซ่บเด้อจ้า มันพอแก้ขัดได้จ้ะพี่น้องจ้า มันขม ยอดเทิงๆ ยายลำสิเอาได้ไหมจ้า นั่นยายลำสิเอาได้เนี่ย ดิ ชีวิตต่างแดนบ่ได้สบายเด้อจ้าเด้อ ก็คืออยู่เมืองไทยแหละพี่น้องจ้า เฮ็ดงานไปกลับเช้าแลงดีนะ ขับรถเป็น โอ้ย ยายลำได้หลายแล้วจ้ะ ได้หลายแล้ว เห็นบ่จ้ะ กำลังงาม น้องจางเลย
เดี๋ยวฝรั่งบอกคนไทยพวกนี้กินอะไรดิ
ยายมา มาเก็บให้หน่อยดิมา หนูเอาไม่ได้
โอ๊ย โอ๊ย
เป็นหมู่ไว้เก็บให้ก่อนจ้ะ ยายมา มาเอาเก็บให้หน่อยมา มันหล่นละ เดี๋ยวมา มา
ไหนอะเนี่ย
โน่ ข้างบนน่ะ
โอ้
เพิ่งเลิกงานจ้ะพี่น้องจ้า นั่นก็มาเอาได้ไหม มา มันหล่นน่ะ มาเก็บให้หนูหน่อย
โอ้โห
นี่หล่นอันนึงน่ะ เออ เสียดาย มันของแซ่บพี่น้องจ้า หล่น เอาแต่ยอดใหญ่ๆ มา ไม่เอา นี่ไงมานี่ นั่นนั่นนั่น โน่ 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 น่ะ
ไหนอะ
นั่นไงใหญ่ๆ น่ะ นี่ นี่มือหนูน่ะ เออ นั่นล่ะ ทำหักนะมา เออ นั่นแหละ เก็บมา เก็บ เด็ดเอามา อย่าไปเอาเด็ดหมด อย่าไปเอาทั้งอันนั้นมัน เด็ดเอาให้หนู
ก็เด็ดนี่ไง
ไม่
เนี่ย
เออ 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 งั้นก็ได้อะ
จะให้เด็ดอย่างไหน
หนูไม่เด็ดเอาอย่างเจ้านะ อย่าเอาทั้งหมดเลย อันนั้นเจ้าหักเอานั้นน่ะ จะไม่ได้เด็ดเอา อ่ะ พอแล้วมั้ง พอแล้ว พอไหม หรือน้องแบมจะเอาด้วย
คงเอาด้วยละมั้ง
เออ เด็ด แกจะหักทั้ง เออ เด็ดงั้นแหละ เขาเรียกว่าเด็ด แกก็เอาทั้งหมดเลย ลูกค้ากำลังกลับบ้านจ้ะ เพิ่นกำลังเสียงรถ
ลูกค้าบอกคนไทยพวกนี้กินอะไรไม่รู้เรื่อง
ลูกค้ากำลังกลับบ้านจ้ะ ลูกค้ากำลังกลับบ้านจ้ะ มาเก็บเลยนะ นั่นแหละ อ่ะ
เนี่ย
เออ นั่นแหละ
เล็กๆ นี่นะ
เออ เล็กๆ ก็เอา เดี๋ยวให้น้องแบมด้วย มันอร่อย คนกินแพ้ก็แพ้นะจ๊ะเนาะ อีกต้นหนึ่งพี่น้องจ๋า มาเก็บให้หนู เด็ดดีๆ เด้อมา มาเอาต้น เอาอวบๆ มา ไม่ต้องเอา นี่มาเอาอวบๆ แบบนี้มา
เออ ก็หาอวบๆ อยู่แล้ว ใจเย็น
เออ นั่นแหละ เอาอวบๆ อวบๆ เหมือนมาแหละ เออ นั่นแหละกำลังอวบเลยมา เอาอวบ เอาเล็กๆ ไม่ต้องเอา นั่นแหละ อุ้ย กำลังอวบเลย กำลังงามเลยจ้ะ อุ้ย ชีวิตต่างแดนเนาะมาเนาะ บ่ได้สุขสบายเด้อจ้ะเด้อ กินผักกินมีไปทั่วทีปทั่วแดน
ฝรั่ง
มื้อเฮ็ดแต่งานจ้ะ เปิดงานแล้วก็เฮ็ดแต่งาน
ลองบอกคนไทยมา
ว่าแม่นนักเรียน
คนไทยมา
ถอดชุดแล้วก็อาบน้ำแล้วก็กลับมาอีก ตื่นเช้าก็มาเฮ็ดงานอีกพี่น้องเอ้ย บ่ได้ผัวรวยบ่สบายเด้อจ้า บ่ได้ผัวรวยก็สบายไปเนาะจ้าเนาะ เฮ็ดงานก็คือกับเมืองไทยแหละจ้ะ มาดาม มาดามฝรั่งบ่ได้สบายทุกคนนะจ้ะเด้อ เนาะยายมา พอแล้วมั้งยายมา
อ่ะ ไปให้แบมเหรอ
หลังจากยายลำเก็บสะเดามาแล้ว ยายลำก็เอามาลวกนะจ๊ะเนาะ นี่ยายลำต้มน้ำแล้วจ้า สิลวกกินกับแจ่วปลาร้านะจ๊ะเนาะ นี่ งามงามพี่น้อง คือสะเดาบ้านเฮาบ่จ๊ะพ่อแม่พี่น้อง ยายลำก็สิบ่ลวกสุกนะจ๊ะเนาะ ได้ที่แล้วเนาะจ๊ะ เสร็จแล้วจ้า อาหารตอนเย็นยายลำจ้า กินแล้วก็สิไปเฮ็ดงานจ้ะพี่น้องจ้า ผักสะเดาฝรั่ง จิ้มแจ่วปลาร้า แล้วก็ข้าวเจ้าจ้ะพี่น้องจ้า ข้าวสวยนะจ๊ะเนาะ นี่กินง่ายๆจ้ะพี่น้องจ้า กินง่ายอยู่ง่ายนะจ๊ะเนาะ หลังเลิกงานนะจ๊ะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าจ้า คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ลำนี้เด้อจ้า ลำไปกลับไปซ่าขอโทษขออภัยเด้อจ้าเด้อ ช่วงนี้เฮ็ดงานหลายจ้ะ งานยุ่งยุ่งจ้ะพี่น้องจ้า จ้ะ